มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมความอูฟู่หรูหรา แบรนด์เนมทั้งตัว เที่ยวต่างประเทศฉ่ำของเวย์ไทเทเนียม ที่หลายๆคนบอกว่านี่มันคือความฟุ่มเฟือยต่างหาก หรือนี่จะเป็นต้นเหตุของการถูกจ่อเรียกสอบฉ้อโกง ห้าสิบ ล้านหรือไม่ จากกรณีที่นานาไรบีนาถูกบุกจับคาบ้าน คดีฉ้อโกงมูลค่ารวม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ต่อมาสามีอย่างเวย์ไทเทเนียมก็ถูกผู้เสียหายเข้าแจ้งความ กรณีที่เวย์ไทเทเนียมหลอกเทรดหุ้นกว่า ห้าสิบ ล้านบาท อ้างเป็นตัวกลางให้นักธุรกิจดังผู้เสียหายให้การอ้างว่าเมื่อมีกี่เดือนก่อนหน้านี้เวได้ติดต่อชวนให้นำเงินมาร่วมลงทุนเทรดหุ้นกับนักธุรกิจชื่อดังรายหนึ่งในลักษณะลงทุนผ่านตัวเองที่เป็นคนกลางโดยอ้างว่านักธุรกิจคนดังกล่าวมีความเชี่ยวชาญในการเทรดหุ้นสามารถทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำในช่วงระยะเวลาไม่นานด้วยความที่หลงเชื่อและไว้ใจจึงตัดสินใจนำเงินร่วมลงทุนผ่านเวไทเทเนียมจำนวนกว่า ห้าสิบ ล้านบาทแต่ต่อมาเริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติและเริ่มระแคะระคายเกี่ยวกับพฤติกรรมของนานาไรบีนาภรรยาของเวจึงเกิดความไม่สบายใจติดต่อสอบถามส่วนตัวไปที่นักธุรกิจชื่อดังคนดังกล่าวจึงได้ทราบว่าแท้จริงแล้วไม่มีการลงทุนเทรดหุ้นอยู่จริงซึ่งตัวของนักธุรกิจเองก็ไม่ทราบเรื่องและไม่ได้มีการเกี่ยวข้องใดๆกับการลงทุนเทรดหุ้นเลยโดยเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เป็นการจัดฉากสร้างเรื่องขึ้นมาเองของเวคนเดียวด้วยการนำชื่อของนักธุรกิจชื่อดังคนนี้มาใช้แอบอ้างเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือทำให้ผู้เสียหายมั่นใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นการกุเรื่องขึ้นมาเพื่อหลอกลวงเงินอย่างแน่นอนที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเวนั้นมีความอู้ฟู่หรูหราเป็นนักร้องนักธุรกิจสวมใส่แบรนด์เนมทั้งตัวรวมหลักล้านมีรถยนต์หรูๆหลายคันเที่ยวต่างประเทศอยู่บ่อยครั้งหากใครได้ดูรายการ The Time Machine อี พี สิบเอ็ด ในช่องของคาริสาสปริงเกตโดยมีฮาน่ากับนานาควงแขนเมาส์สามี มีช่วงหนึ่งที่ฮาน่าเล่าถึงสามี นั่นก็คือฮิวโก้ว่าเขาไม่ใช้เงิน บ้านนี้ยัดเยียดให้สามีใช้เงิน ให้ดูดี ให้ใช้ของที่มันดูดี นั่นก็เพราะว่าฮิวโก้สามีของฮาน่าไม่ค่อยได้ใช้เงินสักเท่าไหร่นั่นเองพอพูดจบ ฮาน่าก็ผายมือไปที่นานาไรบีนา แล้วพูดว่า แต่บ้านนู้นค่ะ ต้องลดนิดนึง แล้วก็เล่าถึงเวไทเทเนียมว่าสร้อยชาแนลเหมือนกันที่สามีใส่อ่ะ โอ้โห งานถมอ่ะ นานาก็พูดขึ้นว่าหลวงพ่อชาแนล เมื่อได้เห็นสร้อยชาแนลของเวแล้วก็ต้องร้องโอ้โหไปตามๆกันค่ะ ทางเพจ iRemix Beer ได้ออกมาโพสต์ราคาแบรนด์เนมทั้งตัวในลุคสุดเท่ของเวไทเทเนียม เริ่มต้นจากนาฬิกา Rolex Day-Date สามสิบหก Oyster สามสิบหก มิลลิเมตร Yellow Gold Reference หนึ่ง สอง แปด สอง สาม แปด ราคา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท กำไล Cartier Love Bracelet Classic Model ราคาประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท สร้อยข้อมือ Van Cleef and Arpels Vintage Alhambra Bracelet ราคาประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท ส่วนสร้อยข้อมืออีกเส้นแบรนด์เดียวกัน ราคาอยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่น บาท เสื้อ Palm Angels Graphic Print Bowling Shirt ราคาประมาณ สองหมื่นสองพันหกร้อย บาท แว่นตา Seattle Sunglasses Yellow Dark Grey ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท รวมมูลค่าแบรนด์เนมทั้งตัว สองล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนลุคนี้นาฬิกาอูโบ ราคาเบาๆไม่ถึงครึ่งล้านเพียง สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ส่วนรองเท้า Nike Air Force One Low ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท ส่วนลุคนี้แค่เสื้อ Prada Overshirt ไนลอน ราคาก็ปาไป สี่หมื่นห้าพัน บาทแล้ว ส่วนรองเท้า Maison Margiela Paris Tabi Leather Boots ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาท และรถ Land Rover Defender ราคา หกจุดเก้า ล้านบาท เวย์ไทเทเนียมชื่นชอบรองเท้าสนีกเกอร์เป็นอย่างมาก มีรองเท้าไว้ในครอบครองเยอะสุดๆไม่แพ้ใคร สะสมไว้เป็นร้อยๆคู่ เต็มตู้แทบล้นกันเลยทีเดียว ที่สำคัญคือเจ้าตัวหวงและดูแลรองเท้าทุกคู่เป็นอย่างดี แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น Nike Air Jordan โดยเวสะสมเอาไว้เนื่องจากชื่นชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษ เรียกว่าซื้อเก็บเรื่อยๆ จนมีรุ่นหายากราคาสูงจำนวนไม่น้อยเลยเวเคยนำรองเท้าสนีกเกอร์ที่ตนสะสมเอาไว้ รองเท้าแบรนด์เนมสุดหรูราคาแพง แต่พอสะสมเอาไว้นานกลับพัง จนเวต้องเอ่ยปากเองว่าคุณภาพแย่มาก ทำเอาหลายๆคนเมื่อได้ดูคลิปนี้ต่างก็เสียดาย งานนี้มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์มากมาย เช่น รองเท้าคือซื้อมาต้องใส่จริงๆ ถ้าใส่กล่องจะเป็นแบบนี้ จริงๆ เหมือนโลกเรามันกำหนดให้เราใส่ทีละคู่อะเพราะไม่ใส่คือพังแพงจริง แต่เมื่อถึงเวลาหมดอายุก็ต้องทำใจครับ ขอใส่แบบธรรมดาพอ เราจึงไม่สะสมรองเท้าแพงแค่ไหนก็พัง เมื่อปีที่แล้วการนำเอาของมีค่าไปวางไว้ให้แฟนๆตามหาเป็นคอนเทนต์ที่กำลังฮิตในหมู่คนดังในขณะนั้น เป็นเกมล่าสมบัติ บางรายเอาของหายาก เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย ไปจนถึงเงินสดไปซ่อนไว้ตามที่ต่างๆ ให้เหล่านักล่าออกตามหาสมบัติที่ซ่อนไว้นั่นเองทางด้านเวย์ไทเทเนียมได้นำรองเท้าไปทิ้งไว้ที่หาดใหญ่ พร้อมกับแคปชั่นว่า Happy Hunting ชาวหาดใหญ่ สงขลา ผมทิ้งรองเท้าไว้ให้สี่คู่ นอกจากนี้ยังไปทิ้งไว้ที่เชียงใหม่ด้วย เวได้โพสต์ภาพสนีกเกอร์แบรนด์ดังเอาไว้ที่กระถางต้นไม้ข้างกำแพงริมคลองแห่งหนึ่ง ซึ่งแฟนคลับชาวเชียงใหม่พากันเข้ามาชี้พิกัด ระบุว่าเป็นสะพานข้ามคูเมือง ตรงข้ามโรงพยาบาลสวนปรุงกับสวนบวกหาดและอีกคู่ทิ้งไว้ที่ Brooklyn Bridge มีแคปชั่นว่า Left a pair of kicks for you Brooklyn คนดังหรือคนรวยหลายๆคนมักจะมีรถสะสมเอาไว้อยู่หลายคัน โดยรถของเวย์ไทเทเนียมนั้นเริ่มต้นที่ รถมินิคูเปอร์คันทรีแมนสีเขียว ราคา สองจุดสอง ล้านบาท Land Rover Defender ราคา หกจุดเก้า ล้านบาท Mercedes-Benz G-Class ของเล่นสำหรับคนรวย ราคาอยู่ที่ เก้าถึงสิบสอง ล้านบาท Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ เป็นรถเก่าที่นำมาแต่ง ราคาน่าจะเจ็ดหลักเลยทีเดียว ไลฟ์สไตล์หรูหราเที่ยวต่างประเทศ อาทิ เวกับนานา พาเที่ยวคาสิโน มอนติคาโล ที่โมนาโก เมืองแห่งมหาเศรษฐี เป็นที่รู้จักในฐานะดินแดนของคนรวย มีความหนาแน่นประชากรสูง ไม่มีภาษีเงินได้ และเป็นศูนย์กลางของความหรูหรา ล่องเรือคาตามารันในโมนาโก ดูวิวเมืองจากทะเล ชมชายฝั่งเฟรนช์ริเวรา สัมผัสอากาศหนาวเย็นที่ฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่น พักโรงแรมหรูอย่างชาเทรียม ที่คนดังชอบไปพักกัน เที่ยวเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเดนมาร์กอย่างโคเปนเฮเกน เที่ยวเวียดนาม พักรีสอร์ทหรูระดับ ห้า ดาว เริ่มต้นคืนละ สามถึงสี่หมื่น บาท เที่ยวอเมริกากับครอบครัวอยู่บ่อยครั้ง เที่ยวภูฏานสัมผัสวิถีธรรมชาติ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์หรูหราของเวย์ไทเทเนียม จนหลายๆคนสงสัยว่า หรือนี่จะเป็นต้นเหตุของการถูกจ่อเรียกสอบฉ้อโกง ห้าสิบ ล้านบาทหรือไม่ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
เราถึงแล้วจริง ๆ นะคะ นี่มอนติคาโล เรียกว่าถึงมอนติคาโลแล้วนะคะ เมื่อเรามาถึงคาสิโนนี้ค่ะ ซึ่งจะมีรถแบบโอ้โหทุกคน คือแบบหลากหลายมากจับใจทุกคัน ดูเอาเถอะ แล้วเขาก็จะมายืนถ่ายรูปกับรถแบบนี้ ข้างหลังคืออีกเยอะมาก รถสวยๆเยอะมากเลยเธอจ๋าเขามาจอดไว้เพื่อแบบ คงจะมาคาสิโนนะ ถ้าเราไม่ผิด แล้วก็ผู้คนก็จะมาถ่ายรูปแบบนี้
ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ